นะครับ เทสรั่วแอร์ LG นะครับ 18,000 BTU นะครับ ตอนนี้เรา test แรงดันอยู่ที่ 300 ปอนด์นะครับ 300 PSI เนาะ ก็อัดไปทางด้านท่อทางอัดนะครับ เพื่อที่ให้แรงดันมันย้อนกลับไปทางด้านแผงคอยล์ร้อนนี่ครับ แผงคอยล์ร้อนเป็นอลูมิเนียมนะครับสำหรับ LG รุ่นนี้ นี่ถ้าไม่จุ่มน้ำก็จะไม่รู้นะครับแต่เช็คด้านนอก แบบที่ใช้ฟองสบู่แล้วไม่เจอนะครับ นี่ทีนี้ถ้ามาจุ่มน้ำก็จะพอจะเห็นว่า มันจะมีนานๆจะผุด ขึ้นมานะครับ เป็นฟองอากาศแบบนี้ อาการแบบนี้ก็คือ แอร์จะไม่เย็นประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนน้ำยาเริ่มหายไปแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเล็กมากเลย ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้เครื่องตรวจเช็คน้ำยาจะเจอหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่เจอเนาะ เพราะอย่างนี้มันจะรูเล็กมากเลยอัดที่